สวัสดี FC ครับ วันนี้นะครับเป็นจ็อบที่3นะครับวันที่28ตุลานะครับ เครื่องที่3ของวันนี้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อนะครับ HOnic UI 1000นะครับ อาการแจ้งมานะครับดังข้างเดียวนะครับดังข้างเดียว เดี๋ยว เปิดสวิตช์ดูนะครับ โอเคนะครับ ข้างหนึ่งหลอดไม่ติดนะครับ มันถ้าขึ้น on นะครับถ้าขึ้น on แสดงว่าพร้อมทำงานนะครับ ถ้าหลอดฝั่งนี้ไม่ขึ้นก็แสดงว่า มีปัญหานะครับยังไม่พร้อมทำงานนะครับก็ สันนิษฐานได้ว่านะครับ ก็ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ ดูด้วยตาเปล่าก่อนนับแรกนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับการวางซิงค์การวาง บอร์ดไดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คาปาก็มีสีลูกนะครับ สีลูกนะครับ สังเกตดูนะครับ ฟิวขาดนะครับ ฟิวขาด ฟิวขาด ลองไล่สายดูโอเคนะครับฟิวฝั่งนี้นะครับ ก็อาการทั่วไปพื้นๆเหมือนที่เราทำกันนะครับ ถ้าเห็นฟิวขาดนะครับ สันนิษฐานเลยว่า power short แน่นอนนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับบ่ต้องล้ำพี่น้องเต้ยเลยครับอันนี้คือ เสียแท้แน่นอนครับฝั่งนี้นะครับ เขาเตยกันเลยนะครับ ถอดซิงค์ออกมานะครับถอดซิงค์ออกมาทีนี้ก็มาวัดหาตัวเสียกันนะครับเห็นฟิวขาดก็ เราไม่ต้องเอาฟิวใส่นะครับก็ไม่ต้องเอาฟิวใส่เลยก็ถอดซิงค์ฝั่งนี้ออกมาได้เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ขึ้น on นะครับก็แสดงว่าไฟมันเอียงนะครับไฟมันเอียงแล้วก็ มันทำให้ไฟออกลำโพง ก็เลยนะครับ protect เลยไม่ต่อนะครับ อันนี้คือหลักการวิเคราะห์ง่ายๆนะครับเห็นฟิวขาดเราเอาฟิวใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเสียบผ่านปลั๊กโหลดนะครับ แต่ผมคิดว่าเอาฟิวใส่แล้วยังไงก็ ติดหลอดโหลดต้องสว่างแน่นอนนะครับเพราะว่า มัน น้อยมากนะครับที่จะฟิวขาดเฉยๆนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราถอดออกมาวัดเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ ถอดซิงค์ออกมาแล้วนะครับก็ ทำเหมือนกับเครื่องก่อนๆนะครับทำเหมือนเครื่อง ที่ผมเคยบอกไปในหลายๆเครื่องนะครับก็ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับมิเตอร์คูณ1นี่นะครับมิเตอร์ผมอาจจะขึ้นไม่สุดนะครับเพราะว่าอาจจะถ่านอ่อนนะครับ แล้วก็สมมุติว่ามันสุดแล้วกันนะครับ วัด2ขาสุดท้ายนะครับ วัด2ขาสุดท้ายขึ้นนะครับ สันนิษฐานว่าเสียแน่นอนนะครับมันมีทั้งหมด1 2 5คู่นะครับ5คู่ 5 คู่ก็ไม่รู้ว่าจะเสียกี่ตัวนะครับแต่เราต้องลอยออกมานะครับลอยออกมาก่อนนะครับอันนี้คือเสียข้างนี้ก็เสียนะครับ ก็ทำการนะครับ ลอยนะครับ ลอยขา ทั้ง10ตัวนะครับ แล้วก็ยกแผ่นนี้ขึ้นมานะครับดูว่าบางทีมันอาจจะมี R นะครับ R ตัวเล็กๆนะครับไหม้อยู่ข้างใต้นะครับ คือถ้ามันแกะง่ายๆเราแกะออกมาเลยนะครับไม่ต้อง ไปวัดคาปิ้นนะครับมันไม่ชัวร์นะครับแต่บางทีก็วัดคาปิ้นได้นะครับก็พยายามแกะ ถ้าแกะออกมาทุกตัวได้ก็ดีนะครับมันจะได้วัดง่ายๆหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตลอยก่อนนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเบอร์เล็กนะครับ รุ่นนี้เป็นเบอร์เล็กนะครับเดี๋ยวดูก่อน B817 นะครับแล้วก็ D1047 นะครับ เป็นเบอร์เล็ก ที่ใช้เบอร์นี้เพราะว่า น่าจะไฟต่ำนะครับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า C นะครับคาปาในเครื่องนะครับคาปาในเครื่องผมเห็น63โวลต์นะครับ63โวลต์ก็แสดงว่า ไฟไม่น่าเกิน50นะครับก็เลยใช้เบอร์นี้นะครับเบอร์เล็กก็เป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับของบริษัทนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเราซ่อมให้มันใช้ได้ก็พอนะครับ นี้ก็มาวัดหาตัวเสียกันนะครับก็เหมือนอย่างที่บอก ทุกคลิปนะครับ วัดแค่2ขาสุดท้ายนะครับ ถ้ามันขึ้น แสดงว่ามันเสียนะครับมันต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ2ขาสุดท้าย มันต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับตัวสุดท้าย ตัวนี้นะครับเสียแน่นอนนะครับพับขาลงนะครับ ฝั่งนี้เสีย1ตัวนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ น่าจะตัวหนึ่งหรือ2ตัว ก็วัด2ขาสุดท้ายนะครับ นี่นะครับตัวนี้เสีย พับขาลง เสียนะครับพับขาลง เสียพับขาลง ฝั่งนี้นะครับ3ตัวนะครับไปแล้วนะครับฝั่งนู้นตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ power นะครับฝั่งลบนะครับเสียตัวหนึ่งฝั่งบวกเสีย3ตัวนะครับ ก็ทีนี้ก็มาดูแผ่นไดกันบ้างนะครับ ดูแผ่นไดกันบ้างนะครับ เราก็ควรที่จะวัด R ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ R ค่าต่ำตรงนี้นะครับว่า มันขาดไหมนะครับ ตั้งมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ วัดคร่าวๆนะครับ ขาดไป1ตัว ฝั่งนี้ก็วัดเหมือนกันนะครับ ก็ขาดไป1ตัวนะครับ R ขา B ด้วยนะครับอย่าลืมวัด R ขา B ด้วยคือตรงนี้นะครับ 2.2 โอห์มนะครับ 2.2 โอห์ม จะขาดไหมนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ R ตัวนี้ขาดไป1ตัวนะครับ ส่วนพวกนี้ไม่ขาดนะครับก็มาเช็คคร่าวๆที่ไดนะครับภาคไดนะครับ ว่า มีอะไรเสียอีกไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คก่อนนะครับ ก็วัดคร่าวๆนะครับก็วัดในปิ้นก็ได้นะครับหรือ ถ้าใครไม่ถนัดวัดในปิ้นนะครับ ก็วัดถอดมาวัดข้างนอกนะครับก็จะชัวร์กว่า แต่ถ้าชำนาญแล้วนะครับเราจะรู้ว่า ช็อตมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดีมันเป็นยังไงนะครับก็ใช้ความ สามารถส่วนบุคคลนะครับก็ใช้ความชำนาญส่วนตัวอย่างที่เห็นนะครับก็ไม่น่ามีอะไรช็อตนะครับ เพราะว่ามันเป็น power ไฟต่ำ โอกาสที่จะลามเข้าแผงไดนะครับน่าจะยากอยู่ ก็นะครับ เราก็ ทำการนะครับไปซื้อนะครับอะไหล่มาเปลี่ยนซะนะครับ เปลี่ยน R เข้าไปนะครับตัวที่มันขาดนะครับแล้วก็ใส่ power เข้าไปนะครับตัวที่มันเสียนะครับ ใส่เข้าไปเราก็ประกอบนะครับประกอบ ลงเหมือนเดิมนะครับ ประกอบแล้วก็ลงเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ test นะครับ test ก่อนนะครับถ้าใครมี ชุดหม้อแปลง test นะครับก็จะดีมากนะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับเอาไปใส่ เดี๋ยวถ้าเอาไปใส่เลยได้ไม่ได้แต่ก็ยกเข้ายกออกนะครับมันจะ ยุ่งยากนะครับแต่ถ้าใครไม่มีชุดหม้อแปลง test ก็คงจะต้องเอาไฟจากในเครื่องนะครับมา test เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใส่อะไรนะครับตัวที่มันเสียก่อนนะครับแล้วจะสรุปให้ฟังว่า อะไรเสียบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วก็ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเอาตัวที่เสียใส่เข้าไปนะครับ ก็ผมได้เปลี่ยนนะครับ ที่มันขาดตัวหนึ่งแล้วก็ ที่วัดเจอนะครับ ที่วัดเจอก็ฝั่งบวกก็3ตัวฝั่งลบก็ตัวหนึ่งนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เอา supply ชุด test นะครับมาต่อใส่นะครับ supply ชุด test มาต่อใส่ไฟบวกไฟลบแล้วก็กาวนะครับ ถ้าใครไม่มี ชุด test นะครับไม่มีหม้อแปลงชุด test แบบนี้ก็ต้องไปจ้ำไฟจากข้างในนะครับ ไปจ้ำไฟจากข้างในมา test นะครับหรือไม่ก็เอาใส่เข้าไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ คือทีนี้ ก็ เสียบปลั๊กดูนะครับว่ามันจะโหลดไหมนะครับ มันจะยังจะมีโหลดไหมแล้วก็ เสียบปลั๊กเข้าไปถ้ามันไม่โหลด เราก็วัดกระแสนะครับถ้ากระแสมันขึ้น ก็แสดงว่าโอเคน่าจะดังแล้วนะครับเป็นการสันนิษฐานว่าจะดังแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ โอเคไม่โหลดนะครับ เดี๋ยวลองวัดกระแสดูนะครับ วัดกระแสดู กระแสไม่ขึ้นนะครับ กระแสไม่ขึ้นนี่น่าจะ อ๋อหรือน่าจะเป็นวงจรนะครับเป็นที่วงจรนะครับ อธิบายก่อนนะครับว่า มันจะมี2แบบนะครับ มันจะมี2แบบก็คือว่า บอร์ดไดนะครับบางบอร์ดนะครับบางบอร์ดที่ เขาทำมานะครับ บางบอร์ดที่เขาทำมาเนี่ย อาจจะวัดกระแสไม่ขึ้นนะครับตอนที่ยังไม่มีเสียงเพลงนะครับ ตอนที่ยังไม่มีเสียงเพลงเนี่ยมันจะวัดกระแสไม่ขึ้นนะครับ จากที่ผมเห็นนะครับ บอร์ดนี้วัดไม่ขึ้นนะครับ วัดไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีเสียงเพลงก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าบางบอร์ดนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับเขาก็ ทำออกมาให้มี bias มาเลี้ยงเลยนะครับแต่ว่าวงจรลักษณะนี้ ถ้าไม่มีเสียงเพลงนะครับมันก็จะไม่มีกระแสนะครับไม่มีกระแสมา bias นะครับก็ บอร์ดลักษณะแบบนี้นะครับการออกแบบค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าผมก็ชอบนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเสียงมานะครับ ก็ไม่ต้องมี bias มาก็จะช่วยในเรื่องของความร้อนนะครับ แต่ถ้ามีเสียงมามันก็จะมี bias มานะครับเดี๋ยวลอง แตะนะครับแตะ input ดูนะครับ ดูที่เข็มนะครับ เห็นไหมครับ ดูที่เข็มนะครับ เห็นไหมครับ ใช่อย่างที่สันนิษฐานนะครับ ยิ่งเปิดแรงยิ่งกระแสก็มาแรงนะครับ ก็เป็นบอร์ดไดที่ ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเสียงมาก็ต้องไม่ต้องมีกระแสมา bias มันก็จะช่วยในเรื่องของความร้อนนะครับ คือถ้ามีกระแสมาแช่อยู่ตลอดนะครับมันก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับแค่เสียบปลั๊กก็ยังไม่เปิดเพลงก็อุ่นนะครับ อันนั้นคือ ลักษณะของบอร์ดไดนะครับก็จะมี2แบบ แบบที่มีเพลง ค่อยมี bias มากับแบบที่มี bias มาเลยนะครับ ถ้าวัดดูยี่ห้อไหนแล้วไม่ขึ้นนะครับลองเอามือแตะ Input ดูนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเครื่องนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับน่าจะดังแล้วนะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะดังแล้วเพราะว่า มันไม่โหลดนะครับมันไม่โหลดแล้วก็ เอามือแตะ Input นะครับมันก็มีกระแสมานะครับดังที่สันนิษฐานทีนี้เราก็ ติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่ามันจะดังไหมนะครับ ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็เอาฟิวส์ตัวที่ขาดนะครับใส่เข้าไป เหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ ก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ ก็เข้าใจว่า ดูไฟสถานะนะครับก่อนหน้านี้นะครับมันจะขึ้นข้างเดียวนะครับข้างที่ ไม่ ข้างที่คือข้างที่มันดังอยู่นะครับข้างที่ไม่ดังมันจะไม่ขึ้น on นะครับตอนแรกๆที่ผมเสียบให้ดูนะครับทีนี้ ก็มาเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับอาการนี้นะครับก็เหมือนกับทั่วๆไปนะครับอาการฟิวขาดนะครับซ่อมง่ายมากนะครับอาการฟิวขาด ถ้า FC คนไหนนะครับอยากลองหัดซ่อมแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำไปแล้วก็ต้องมีปลั๊กโหลดนะครับต้องมีปลั๊กโหลดแล้วก็ มีมิเตอร์นะครับมิเตอร์หัวแรงนะครับอาการที่ ฟิวขาดเนี่ยผมได้บอก FC บ่อยมากนะครับแล้วก็ ซ่อมบ่อยนะครับอาการนี้นะครับซ่อมง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อไปก็ถ้า FC เก่งกันทุกคนแล้วนะครับก็อาจจะไม่เอาอาการฟิวขาดลงนะครับ อาจจะเอาอาการยากๆหน่อยนะครับหาอาการยากๆให้ ให้ FC ได้ หาซ่อมกันนะครับ อาการฟิวขาดนี่ มันง่ายสำหรับ FC แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็หาอาการยากๆลงกันนะครับ เดี๋ยวลองเสียงก่อนนะครับว่า มันจะดังไหมนะครับ ก็เสียบเสียงเข้าไปก็ ทำการ เร่งนะครับ มันไม่มีไฟสัญญาณบอกนะครับ ไม่มีไฟสัญญาณบอกว่า เราใช้มิเตอร์ก็ได้นะครับ ใช้มิเตอร์ก็ได้ เดี๋ยวนี้ FC ก็ จะได้มีความรู้เยอะๆหน่อยนะครับ ใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะครับ ไม่ต้อง กรณีที่เรายังไม่ใส่ลำโพงนะครับ กรณีที่ยังไม่ใส่ลำโพงนะครับ เดี๋ยว จะวัดให้ดูนะครับว่า เราใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะครับ ในเรื่องของสัญญาณเสียงนะครับ โดยการตั้งนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ คูณ 10 นะครับ คูณ 10 หรือ 50 AC ก็ได้นะครับ เราจะรู้ว่าเสียงมันออกหรือไม่ออกนะครับ เราก็เอามิเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปขั้วลำโพงนะครับ ใส่เข้าไปในขั้วลำโพงนะครับ แล้วก็เร่งเสียงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข็มมันจะกระดิก ตามจังหวะเพลงนะครับ เข็มจะกระดิกตามจังหวะเพลง ก็สันนิษฐานว่าดังแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเอาลำโพงใส่เลยนะครับ คืออยากให้ FC รู้ว่า เราเอามิเตอร์วัดเสียงก็ได้นะครับ โดยตั้งไปที่ AC โวลต์นะครับ 10 หรือ 50 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เร่งเสียงนะครับ มันจะรู้ว่าถ้าเข็มกระดิกก็แสดงว่าเสียงออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาลำโพงใส่เลยนะครับ แล้วก็ลอง เพราะว่าข้างหน้ามันไม่มีไฟบอกนะครับ ก็โอเคนะครับ เสียงออกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่าวงจรรุ่นนี้นะครับรู้สึกว่าเบสจะหนัก ก็น่าจะวงจรดีพอสมควรนะครับนี่เบสออกหนักๆลูกเบสใหญ่นะครับวงจรนี้นะครับ HOnic นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับประจำนะครับอยู่แล้ว HOnic นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ความรู้ไปอีกหลายอย่างนะครับวันนี้ผมทำ3คลิปเลยนะครับ ถ้าใครดูตั้งแต่ตอนเช้านะครับก็จะเห็นว่า มีแอม A-Tech แล้วก็ แอม class D อีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องสุดท้ายนะครับ ก็ปิด job วันนี้3เครื่องนะครับ วันนี้3เครื่องนะครับแต่ว่า ดูจาก เครื่องนี้แล้วนะครับ capa นะครับ capa หัวมันจะนูนๆหน่อยนะครับมัน นะครับเห็นไหมครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับก็ต้องเปลี่ยน capa ด้วยนะครับแต่ว่า ลูกค้า บอกว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่า capa 4ลูกก็ น่าจะปาเข้าไปเกือบ500นะครับต้นทุนกับเป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นของเราเองนะครับก็ควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันไม่เก็บประจุแล้วนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับโอเคครับเครื่องนี้นะครับก็ปิดจ็อบไปอีก1เครื่องแล้วนะครับ ก็ FC ก็ได้ความรู้กันไป หลายเครื่องเลยนะครับวันนี้นะครับ วันไหนที่นะครับ มีอาการที่แปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมอีกนะครับเพราะว่าอาการฟิวขาดนี่ กลายเป็นว่าง่ายแล้วนะครับสำหรับ FC นะครับ ทำเหมือนกันนะครับทุกเครื่องทำเหมือนกันนะครับ เห็นฟิวขาดเราก็ เอาฟิวใส่ ก็เสียบผ่านปลั๊กโหลดนะครับถ้ามันหลอดโหลดก็แสดงว่า power ข้างนั้นมันเสียนะครับเครื่องนี้นะครับสรุปนะครับ สรุปตัวเสียนะครับมีแค่นี้นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมเปลี่ยนแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ เป็นนั้นว่าจบภารกิจไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ เป็น FC นะครับหมอลำทำแอมนะครับเรา จะเก่งไปด้วยกันนะครับ FC ครับเราจะเป็นช่างไปด้วยกันนะครับใครที่หัดซ่อมใหม่นะครับใครที่กำลังฝึกซ่อมอยู่นะครับก็ พยายามดูนะครับดูขั้นตอนของผมนะครับดูขั้นตอนที่ผมทำนะครับแต่ถ้าใครเก่งแล้วก็อาจจะลัดขั้นตอนได้นะครับ ขั้นตอนที่ผมทำผมจะทำโดยละเอียดนะครับ ก็อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับ ใครดูแล้วว่าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็ดูแล้วก็ศึกษาไปแล้วก็ดูคลิปอาจารย์หลายๆท่านไปนะครับ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับก็ลองไปดูคลิปอีกอาจารย์ท่านอื่นบ้างก็อาจจะเข้าใจก็ได้นะครับแต่ว่า หัดซ่อมแล้วก็เก่งไปด้วยกันนะครับ FC ครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง